โอเค โอเค ครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำความสะอาดเพิ่มความหล่อกันหน่อย วันนี้เหมือนว่าจะมีซิกเซนส์อะไรนิดๆ หน่อยๆ แล้วนะเนี่ย <laughs> ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้พี่บิ๊กบอยกำลังอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแต่งหล่อ เหมือนว่าจะมีอะไรอะไรเข้ามาอยู่ <laughs> อ่ะ ยังว่าบ่ได้นะคะ ภาพบรรยากาศดีๆ นะคะ อากาศเหมือนว่าบ่ฮ้อน แต่ว่าก็รู้สึกว่าอบอ้าวซะเหลือเกินนะคะ อยู่ไม่ได้ก็ต้องออกอาบน้ำให้กันเนาะ เพื่อรักษาผิวพรรณนะคะ โอบขี้ตมหลายก็บ่แม่นแนว กิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมวันนี้คืออาบน้ำให้สำหรับพี่บิ๊กบอยนะคะ หนุ่มน้อยซึ่งเตรียมตัวเป็นพ่อพันธุ์นะคะ ภายในฟาร์มของเราเนาะ พี่บิ๊กบอยนะคะ สายเลือดของพ่อบิ๊กอุทัยนะคะ อีกไม่นานนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรของเฮานะคะ ที่ถามจองกันเข้ามา เดี๋ยวช่วงใดที่ว่าน่าจะเป็นบ่เกินสิ้นปีนี้นะคะ จะพยายามให้เขาได้รับใช้นะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะคะ ความหล่อไม่เป็นสองรองใคร <laughs> มักหลายคันได้อาบน้ำ โพด สำหรับ FC ของเรานะคะ ถามมาเนาะ ถ้าบ่ได้เข้ามานะคะ ติดตามเราได้นะคะ ที่ช่อง ได้ทั้งสองช่องทางนะคะ ทางช่องแดงกะวายุภัทรฟาร์มนะคะ ส่วนเพจของเราก็วายุภัทรฟาร์มแฟนเพจนะคะ เข้าติดตามอัปเดต เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะคะ สำหรับตัวตนนะคะ ตัวตนของพี่บิ๊กบอยเนาะ ตอนนี้เขาพัฒนาการเขาไปถึงไหนแล้วนะคะ ให้ติดตามไว้นะคะ ถ้าเรามีอะไรใหม่ๆ เราจะอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะ หมุนเวียนกันเนาะ แต่ในทุกๆ วันน่ะจะต้องมีนะคะ จะต้องมีพี่บิ๊กบอยนะคะ เป็นคลิปอยู่ในหั้นนำเนาะ บ่ว่าสิเป็นคลิปยาวคลิปสั้นนะคะ สองช่องทางเนี้ย ให้สำหรับเพื่อนๆ ของเฮานะคะ ที่ติดตามเราได้ดูแน่นอนนะคะ ช่องของเรานะคะ สิมุ่งเน้นเนาะ สิมุ่งเน้นกิจวัตรประจำวันนะคะ ในแต่ละวันของเราละกะ ส่วนมากก็จะเป็นคลิปที่เป็นกิจวัตรประจำวันของเด็กๆในฟาร์มเราเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรานำเสนอนะคะ เราก็บอกไว้แต่ข้างต้นเนาะว่าจะเป็นเด็กๆภายในฟาร์มของเรานะคะ เป็นสัดส่วนใหญ่เนาะ กิจวัตรประจำวันมุ่งเน้นให้ดูนะคะ มื้อนี้เฮ็ดหยังแน่ แต่ละวันแต่ละช่วงเวลาเราทำอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับสิ่งที่เรานำเสนอภายในช่องของเราเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ คลิปนี้คือการอาบน้ำนะคะ อาบน้ำให้ผิวสะอาดนะคะ สำหรับพี่บิ๊กบอยนะคะ ว่าที่พ่อพันธุ์ของเราเนาะ คลิปนี้เป็นการอาบน้ำให้กับควายพ่อพันธุ์ของเรานะคะ กิจวัตรประจำวันในวันนี้เนาะ ในช่วงนี้ ในคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมเข้ามาติดตามพี่บิ๊กบอยได้นะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ